ร่วมสร้างวิหารทาน บุญใหญ่กุศลแรง ขอเชิญญาติโยมศรัทธาสาธุชน ผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมทำบุญสร้างพระเจดีย์ศรีอาณาเขต พร้อมด้วยเสนาสนะอื่นๆ เช่นซุ้มประตู ภายในวัดอาณาเขตตำบลแม่พริกอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย ขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพดังนี้ 1. หินโม่คิวละ 500 บาท 2. ทรายก่อคิวละ 300 บาท 3. ทรายฉาบคิวละ 500 บาท 4. ปูนเสือถุงละ 120 บาท หรือสามารถร่วมทำบุญตามกำลังทรัพย์ 10 บาท 20 บาท ร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารธกสเลขที่บัญชี 020007951757 ชื่อบัญชีวัดอนาเขต หรือติดต่อสอบถามร่วมทำบุญที่หลวงพ่อมหาสวัสดิ์เขมวโน โทร 0925678143 พระศาสดาได้ตรัสอานิสงส์ของการถวายวิหารว่าเสนาสนะย่อมป้องกันความหนาวและความร้อนแต่นั้นย่อมป้องกันเนื้อร้าย งู ยุง น้ำค้างและฝนแต่นั้นย่อมป้องกันลมและแดดอันกล้าที่เกิดขึ้นแล้วย่อมบรรเทาไป ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวที่ร่วมทำบุญสร้างพระเจดีย์ศรีอาณาเขตพร้อมด้วยเสนาสนะต่างๆภายในวัดอาณาเขตในครั้งนี้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการทุกทุกท่านเทอญขอขอบคุณและอนุโมทนาล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ขอเจริญพร